ค่ะนี่ก็ ต่อเลยค่ะ นี่ก็มาตัดนะคะ
เอาตัดตัดตัดให้ฉันถ่ายคลิปหน่อยนะ กันละค่ะทอดตัดค่ะ เอาในเงินนะเฮ้ยกันละเอาได้
มา กันอย่าเอาเลย
เฮ้ยเห็นเงินมันจะได้เราได้คนนะ
ตัดเสร็จแล้วก็
ของเพื่ออันนี้นะ
ตอกเข็มหมุด
ของเท่าบ่เอ้ย
ของ ผู้ใหญ่บ้านกกอก
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอก
ของเอ้ยกูน ขากองเจ๊งเจ๊อยู่ <laughs> มีถ่ายคลิปก็คนติดตามก็หึน
อันนี้คือแผ่นหลังค่ะ แผ่นหลังเสร็จแล้ว เอาแผ่นหน้า จบแล้ว
ไอ้เผื่อเจ๊
อากง
ขายของก้อน
ขายของก็ขายมายังได้เผลอ
นี่นะ
ข้าวเหนียวเจ้าจะได้ ขายเมื่อนั่นล่ะ
โอ้ได้ไอทูนั่น
สิบยี่สิบสามสิบสามเจ็ดสามแปดสามสิบเก้า ได้เงินหลายได้กับคู่
โอ้ยสาธุเด้ว่าได้เงินหลาย
จะได้เท่าคำนั้นละติ
เออคนที่
เดี๋ยวสี่สิบไปเลยนะ
งานได้เงินหลายสาธุเด้ สาธุ
โอ้ นี่ต้องทอดแล้วบ้านนังนี่
โอ้เอารถ
เอาโลดว่ะเฮ้ย
โอ้ขอบคุณค่ะ บ้านนี้ได้ล้ำได้ลุย
เอาว่าได้เงินหลาย
รวยเพิงละจันทูบันนี้
ตัดข้าวๆซื้อแต่ยังได้อัดเก่าอยู่
ตัดแล้วยังอัดบ่ อืม
สี่ผืนผู้ใด
เราเอามาตัดนะ โอ้
คนดูก็ เพิ่มขึ้น
ผู้ติดตามก็เพิ่มเต
ร้อยสามสิบเก้าคน
อืม เมมีไปถ่ายอยู่ไปเพิ่นเพิ่นมีถ่ายลงเห็นนั่น เมเจยถ่ายคลิปลงอยู่ไหน อืม
กันแบบเขาไม่เยอะท่ายกระดอกกันเคย
ถ่ายเฉพาะถนนไง
เราก็ว่าเยครูบาสีดังแล้วน่าเขาถ่ายรูปแล้ว ก็เลยเกรงใจเรา
บ่บ่มีมองไว้ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างผมไอเดีย Channel และช่องมาต่อยสตอรี่นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านเจนาพี่น้อง นานแล้วนะสำหรับงานฝีมือเนาะเจนาก็ไม่ได้ทำนานแสนนาน
เอา น้ำแข็งห้าบาท โอ้ไลฟ์สดของหมอวัน จากบ้านนี่นะ
สามสี่
นี่กินส้มมะขามด้วยนะเว้ย
สามสามสี่
สามสี่
สามสี่ ห้าบาทสามห้า สามห้าพอดี
สามห้าพอดีบอกอ่ะเงินมันนี่
แม่ผมว่าสองก็มีนะ
แม่เจ้ย
อ๋อไม่ได้เผยอย่างไม่เจอเนาะ
ชื่อเจ้ยจำปาดง
โอ้
ก็ห่างหายไปนานนะคะ กับงานฝีมือตัดผ้านะ ไม่รู้ว่าเจนาเขาจะยังจำนะวิชาชีพที่เขาเรียนมาได้หรือเปล่า มันก็ต้องมีผิดเพี้ยนบ้างแหละเนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าไม่ได้ทำนานละ
แม่ทำงานก็ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดบอก เจนาบอกได้ไม่ทำงาน ไม่ได้ทำนานก็ไม่ผิดนะพี่น้อง
ไม่ผิด
ยังเป๊ะๆนะ
ถ้า ผิดเขาก็ไม่เรียกช่างแล้วเนาะ สิบสองยี่สิบสี่
นี่มีดึงแว่นตาลงไปอีก พอไม่ได้ดูตัวเลขก็ดึงขึ้นไปไว้ที่หัว
อืม
แล้วผ้าที่เขาตัดสำเร็จแล้วมันล้ามโพดนี่ทำยังไง
เอาขึ้นสิ
เอาเอวมันขึ้นบ่ตัดตัดช่วงช่วงเอวมันบ่
เออถ้าเสียดายลายมัน
ทำทำให้หน่อยเด้อ
ขี้ขาน
เออมันใส่ไม่ได้นะแม่ มันจุขี้ดินผุนใด ถ้าสมมุติว่าพับเอวขึ้นนี่น่าจะประมาณสักห้ารอบ
ว้าย
อืม เดินไปนี่ลากดินไปเลย อ่าวันนี้ก็ตัดผ้าถุงทรงไหนนะ
สำเร็จรูปธรรมดา
สำเร็จรูปธรรมดานะคะ อันนี้เขาเรียกลายอะไรเนาะนี่สวยๆแบบนี้เนี่ย วันนี้นะคะเจนาก็ว่างจากการไปทำบุญที่วัดเนาะแกก็ไปทำหลายวันแหละพี่น้องทำถนน ถนนเดินเนาะเพราะว่าฤดูฝน ก็ ลำบากนะสำหรับการเดินทาง วันนี้ว่างนะพอหลิวว่าไม่อยู่ ไปทำงานเนาะ หลิวก็เลยมาพ่อแม่เจนาเนาะหรือว่าแม่หลิวเราก็เลยมาตัดผ้า
อยู่บ้านจ้ะ
ตัดผ้านะคะของอยู่บ้าน วันนี้เราจะไม่ได้โชว์ฝีมือในการตำส้มตำนะพี่น้องเพราะว่าเจนาปวดฟันนะ ถ้าสมมุติว่ากินปลาร้าเข้าไปยิ่งเจ็บๆคันๆนะ ยิ่งไปกันใหญ่ขาลำก่อนพี่น้องพรุ่งนี้จะไปไปอุดไปถอนไปรักษารากฟัน เออถ้ารอให้เจนาว่างก่อนเนาะเดี๋ยวเราเอาผ้าถุงขึ้นมาทำนะตัดหัวมันทิ้ง ลายมันที่ตีนมันก็เอาไว้นะคะ จะได้ใส่กับเขาบ้างเนาะพี่น้อง
อ้าว เสร็จพิธี
นี่เสร็จพิธี
เสร็จพิธี แล้วก็อัดกาว
ตัดก่อนนะคะค่อยอัดกาวก็แล้วแต่ความถนัดใครมันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรอชมการอัดกาวนะคะของเจนาฝีมือแค่ไหน
ค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
นะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ